เฮ้ยขุมแกว่าป้าคนนั้นหน้าเหมือนฉันวะวะ
ไม่เหมือนหรอก ฉันว่าเหมือนฉันมากกว่าวะ
ไอ้ขุม เป็นไงบ้างวะ
ขาเคล็ดนิดหน่อยวะ
แกรออยู่นี่นะ นี่ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะหนีเหรอ
นายโรคจิตหรือเปล่าเนี่ยอยากตายหรือไง
คุณต่างหากคุณขับรถอันตรายทำให้ผมเกิดอุบัติเหตุ แทนที่จะรับผิดชอบแต่กลับหนีเนี่ยนะ
แต่นายก็ไม่ได้เจ็บตรงไหนนี่
อ้าวแล้วถ้าผมเจ็บหรือพิการขึ้นมาเนี่ย คนข้างหลังผมจะอยู่ยังไง
ก็ ฉันเพิ่งขับรถอะยังไงฉันก็ไม่ผิด
โอ้โห นี่ ตรรกะเป็นอะไรของคุณเนี่ย คุณคิดผิดตั้งแต่ขับรถไม่เป็นแล้ว เป็นภาระกับเพื่อนร่วมทาง วันนี้ผมโชคดีที่ผมไม่ตาย วันหน้าคุณอาจจะฆ่าคนตายได้เพราะความประมาท
นายจะเอาเท่าไหร่
เท่าไหร่ครับ หมายความว่าไง
ก็นายขับรถไม่ดูเองแล้วตอนนี้เสนอหน้ามาอบรมมารยาทบนท้องถนนให้กับฉันถ้านายไม่ได้ต้องการเงินแล้วนายต้องการอะไร
ถึงผมจะจนแต่ต่ำต้อยกว่าคุณนะ แต่ศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ก็มีเท่ากันแค่คุณขอโทษผมผมขอแค่นิดเดียว แล้วคุณก็ไตร่ตรอง คุณจะได้สำนึกไง
ฉันไม่เคยพูดคำนั้นกับใคร
ขอโทษผมเดี๋ยวนี้
นายคิดว่านายเป็นใคร
ขอโทษผมเดี๋ยวนี้
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
คุณ
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
นี่ทำอะไร
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะ
คุณจะ
ช่วยด้วยค่ะ ช่วยด้วยค่ะพี่
มีอะไรกันครับ
นายคนนี้เขาจะทำร้ายฉันค่ะ
เฮ้ย นี่ทำร้ายผู้หญิงเหรอ
เฮ้ย ใจเย็นก่อนพี่ผมอธิบายได้
ไม่จริงนะคะ เขาขู่จะฆ่าฉันด้วยค่ะ ไปเลยค่ะพี่พี่จัดการให้ฉันหน่อยนะ
ผมอธิบายได้นะครับคือเขาเนี่ยผมวิ่งมาดีๆพอขับรถมากับเพื่อนผมสองคนอ่ะและทีนี้เขาก็ คงไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะ
ไม่น่าปล่อยหนีเลยนะเว้ย อย่างน้อยก็น่าจะเรียกค่าทำขวัญ
ฉันบอกแล้วไง ฉันต้องการแค่คำขอโทษ
มันต้องเสียเงินกันบ้างอะจะได้ไม่ทำกับใครที่ไหนอีก ถ้าแกเจอคันนี้ครั้งหน้านะเว้ยเรียกหนักๆเลยนะเว้ย
คนแบบนี้ เจอกันครั้งเดียวก็เกินพอแล้ว